สิพากินฟ้าทะลายโจร สะเดา ผักไทรนี่ก็ยาจักยาอิหยังกินใส่กันหมดนี่ล่ะมันเป็นยาเย็น แล้วก็มี ผักข่าพร้อม มีแต่ของขมขม เฮ็ดลาบไก่มา อัน เอื้อยเพิ่นว่า มีแต่มันขมแปตายกินบ่ได้เพิ่นว่าก็เลยสิเอามาให้พากินเบิ่งเนาะค่ะ เอามาพันลาบเด้อ ทีละใบกินได้อยู่ เป็นหยังกินซื่อๆมันก็บ่ได้มันขมเนาะ กินได้เลยล่ะส่ำๆกับสะเดา เหยาะหน่อยๆ ก็สิพอดีเป็นยาแล้ววะ กินหลายก็บ่ดีกับไตกับตับเนาะ อืม บ่ขมดอกส่ำกันกับสะเดากับผักไทร นี่สะเดา บ่ได้เผากินสดนี่ล่ะ มันขมต่างกันอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าก็พอปานกัน อืมผักไทร ยอดผักไทรก็ขมคือกัน อืมขมอยู่ เนี่ยวิธีกินฟ้าทะลายโจรแบบ ง่ายๆ กินสดนี่ล่ะ ผู้ใดเอาไปต้มเฮ็ดชาเฮ็ดหยังมันก็ ใส่น้ำผึ้ง มันก็ยังขมอยู่ ขมติดคอเนาะ ใส่แคปซูล ก็ดี กินกับลาบก็ดี ขมอำลำพอดี เด็ดมาจากต้น ใหม่ๆเลย กินได้ละแบบจั่งซี้ขมคือกันกับ สะเดา เพราะว่า นี่ก็ผักไส้ <coughs> ขมพอนกันล่ะ มื้อนี้กินของขม อืม ไผก็จ่มแต่ไอ้ฟ้าทะลายโจรขมเนาะ อืม สะเดา เอาขมพอปานกัน ปานมีอิหยังขมน้อยกว่ากันเอาโลดเด้อ